คราวที่แล้วเราบอกว่าเราต้องเรียงแนวโน้มทั้งหมดแปดข้อด้วยกัน ผ่านไปแล้วห้าอ่ะมาดูข้อที่หก
ได้
ฮึบ
ลืมวันแรกแล้วมั้งเนี่ย
อ่ะมาดูข้อที่หกนะข้อที่หกเราดูความเป็นโลหะมา เปรียบเทียบความเป็นโลหะนะทีนี้จดก่อนดูยังไงคือความเป็นโลหะ เอ่อมันจะถามไม่บ่อยนัก แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้ตารางธาตุ เห็นปะใช้วิธีเดียวง่ายกว่านะอ่ะดูยังไงความเป็นโลหะนะ สำหรับความเป็นโลหะคือ ความสามารถ ในการจ่ายอิเล็กตรอน เห็นปะคือความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนทีนี้วงเล็บไว้ด้านบนนิดนึง หมายความว่าถ้าจ่ายอิเล็กตรอนง่าย คืออิเล็กตรอนหลุดง่าย เท่ากับเป็น โลหะสูง ดูจากการจ่าย จ่ายง่ายเท่าไหร่แสดงว่ายิ่งเป็นโลหะได้ดีแล้วทำไงถึงจ่ายง่ายจดต่อนะ คือความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนใช่ปะธาตุขนาดใหญ่ อ่ะแสดงว่าเราต้องดูจากการจัดเรียงอิเล็กตรอน ธาตุขนาดใหญ่ นะ อิเล็กตรอนมีแรงดึงดูดต่ำ ธาตุขนาดใหญ่อิเล็กตรอนมีแรงดึงดูดต่ำแสดงว่ามันหลุดง่าย เห็นปะธาตุขนาดใหญ่ใหญ่กว่าอิเล็กตรอนหลุดง่ายมันอยู่ไกลไงนะแสดงว่าความเป็นโลหะจะเยอะกว่านั่นเอง โอเคไหมนะอ่ะทีนี้มาดูด้านล่างแค่นี้แหละเสร็จแล้วหัวข้อที่หก อ่ะมาดูแบบด้านล่าง มีธาตุสี่ตัว A B C D E เรียงขนาดอะตอมและหาความเป็นโลหะ จัด นะจัดเรียงอิเล็กตรอนมา เออเวลาเขียนการจัดอะแต่ละชั้นเขียนให้ตรงกันนะ เนี่ยเห็นปะชั้นที่หนึ่งแต่ละตัวเขียนให้ตรงชั้นที่สองชั้นที่สามแต่ละตัวเขียนให้ตรงกันมันจะได้ดูง่ายนะ อ่ะทีนี้มาดูขนาดก่อน ตัวไหนใหญ่สุด ธาตุ E ดูระดับพลังงานก่อน E มีสี่ชั้นมาก่อน จากนั้นเป็น อ่ะ มันจะมีสองตัวที่อยู่สามชั้น ซึ่งมันคือ C กับ D มีสามชั้นเหมือนกัน เราดูที่จำนวนโปรตอน โปรตอนยิ่งเยอะขนาดมันจะยิ่งเล็กลง เห็นปะ โปรตอนเยอะขนาดเล็ก โปรตอนน้อยกว่า ซึ่งคือ C ก็เลยขนาดใหญ่กว่า เห็นไหม นะ จากนั้นพอ C เสร็จก็ค่อยเข้า D สามชั้นเสร็จไปสองชั้นคือ A และ B ซึ่งตัวที่ใหญ่กว่าคือตัวที่โปรตอนน้อยนั่นคือ A ส่วน B โปรตอนเยอะมันจะยิ่งดูดให้เล็กลง โอเคปะ นะ อันนี้คือขนาดนะ ต่อมา ความเป็นโลหะ อ่ะ ทีนี้มาดูความเป็นโลหะ ดูจากการที่อิเล็กตรอนหลุดหรือจ่ายอิเล็กตรอนออกไป ตัวไหนจ่ายง่ายสุด ตัวนั้นจะความเป็นโลหะเยอะ ซึ่งตัวที่จ่ายง่ายนั่นคือตัวที่มีขนาดใหญ่กว่า แสดงว่าใหญ่สุดก็เลยเป็น
เอ บอกว่าเป็น E ดิ E ดิ
E สิ
ลืม
ใช่ป่ะ ใช่ไหม แล้วถัดมาสี่ชั้นเสร็จไปดูที่สามชั้น เอ่อ อันนี้พี่ขอทำใหม่โดยไม่ดูขนาดอะตอมด้านบนนะ เผื่อว่าเขาไม่ได้ถามขนาดมาก่อน นะ ทีนี้สี่ชั้นหลุดง่ายกว่า เราก็มาดูต่อที่สามชั้น สามชั้นมันมีธาตุ C กับ D ซึ่ง C กับ D มันมีโปรตอนไม่เท่ากัน ตัวที่หลุดง่าย โลหะคือการจ่ายอิเล็กตรอนคือตัวหลุดง่าย ใช่ปะ นั่นคือตัวที่มีโปรตอนน้อยกว่า ใช่ปะ แสดงว่า C จะมาก่อน มี สิบเอ็ด คนดึง หลุดง่าย ใช่ปะ แล้วค่อยไปเป็น D จากนั้น A กับ B มีสองชั้น หลุดยากกว่า ใช่ปะ A B มาสองตัวสุดท้าย โดยตัวที่หลุดก่อนนั่นคือ A มีสามคนดึง เราหลุดง่ายกว่า ถูกปะ และสุดท้าย B เจ็ด คนดึง เราหลุดยากหน่อย โอเคไหม ดังนั้นอันนี้คือการเรียงความเป็นโลหะ นะ อ่ะ ยังไม่หมด ข้อหกเสร็จแล้ว ไปดูข้อเจ็ด ก็มีแค่นี้แหละ อ่ะ ไปดูข้อเจ็ดกัน ความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยา อ่ะ จดก่อนคืออะไรนะ สำหรับความว่องไวเนาะ ความว่องไวเราจะดูจากนะ อ่ะ จดตาม เฮ้ย อ่ะ ดูจาก การรับและจ่ายอิเล็กตรอน เนี่ยสภาพแต่ละคนเอาอีกแล้ว อ่ะ ดูจากการรับจ่ายอิเล็กตรอนนะ ถ้ารับหรือจ่ายอิเล็กตรอนได้ดี เท่ากับเกิดปฏิกิริยา ง่าย นะ ดูจากการรับจ่ายอิเล็กตรอน ซึ่งถ้าเกิดได้ดีก็คือเกิดปฏิกิริยาง่ายว่องไวสูงนั่นเองนะ ทีนี้มันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มโลหะ คือโลหะมันจะเป็นไอออนบวกถูกปะแสดงว่าโลหะมักจะจ่ายอิเล็กตรอน และอะโลหะเราจะเกิดการรับ นะ เพราะฉะนั้นโลหะ ธาตุโลหะดูการจ่ายจ่ายง่ายคือเกิดดี ธาตุอะโลหะรับง่ายคือเกิดดีกว่า เห็นปะโลหะดูการจ่ายอะโลหะดูการรับ อ่ะดูยังไง โลหะ เห็นนะ โลหะคือจ่ายอิเล็กตรอน ง่าย เท่ากับเกิดปฏิกิริยาได้ดี นะโลหะจ่ายอิเล็กตรอนได้ง่ายเท่ากับเกิดปฏิกิริยาได้ดีทำไงถึงจะจ่ายได้ง่ายเติมต่อด้านหลัง เห็นปะก็คือดูจากขนาดใหญ่ เหมือนเมื่อกี้ เหมือนโลหะเมื่อกี้ เห็นปะขนาดใหญ่หรือมีโปรตอนน้อย นะ ธาตุโลหะเอาขนาดใหญ่ๆอิเล็กตรอนจ่ายได้ดีหรือถ้าอยู่ในชั้นเดียวกันดูโปรตอนเอาน้อยๆนะ ต่อมาธาตุอะโลหะรับอิเล็กตรอนตรงข้ามเลย รับอิเล็กตรอน ได้ง่ายได้ดีเห็นปะเท่ากับเกิดปฏิกิริยาได้ดีด้วย อ่ะทำไงให้รับอิเล็กตรอนได้ดีแสดงว่าโปรตอนเนี่ยอยากดึงดูดใช่ปะดูดเข้ามาหาตัวเองได้ดีขึ้นแสดงว่าเราต้องเอาขนาดเล็กๆมันจะได้อยู่ใกล้ๆนะ ขนาดเล็กหรือมีโปรตอนมากกว่า นะ อะโลหะมันจะตรงข้ามกัน ใช่ปะมันจะเป็นการรับอิเล็กตรอนดังนั้นเราเอาขนาดเล็กดึงดูดได้ดีหรือโปรตอนเยอะๆโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวดูแบบฝึกหัดด้านล่างกันมา ฮึบ
ไอ้ครู ใครคือคือใคร
มาเรามีธาตุมาให้สามตัว x y z สามตัวบอก ไอ อี มาให้เจอ ไอ อี แบบนี้ทำไงนะ
ซอโอ้
แหม
ท้อจังเลย
เนี่ยอยากต้องต้องถ่ายรูปอีกแล้ว
เออท้อจังเลย
อ่ะเจอ ไอ อี แบบนี้ทำไงก่อน
ตัดช่วง
หา
หา
อ่ะหาช่วงตัดมันเพื่อหาเวเลนซ์อิเล็กตรอนถูกปะ X
เย้
ไอ้แป๊บนึง X ตัดตรงไหน
ตัดตรงห้าร้อยยี่สิบกับเจ็ด
X อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบกับ เจ็ดพันสองร้อย แสดงว่า X มีอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวหมายความว่า X อยู่หมู่ที่หนึ่ง
หนึ่ง
Y ตัดที่ อ่ะ พันแปดกับ หมื่นห้า สองสาม หมายความว่ามีสองเวเลนซ์หมู่ที่สอง และอันนี้ตัว Z ตัวที่สามตัดที่ สามพัน กับ สองหมื่นห้า เห็นปะตัวเลขค่อนข้างชัดเนาะแสดงว่าอ่าตัวนี้อยู่หมู่ที่สามก็เรียงเลย อ่ะ มา โจทย์ถามว่า ธาตุใดมีความว่องไวที่สุด นั่นกริบเลย
เป็นคำถามที่น่าสนใจ
อ่ะ จัดเรียงมา มีสามตัวใช่ไหม
X Y Z
เราก็สมมติโจทย์บอกว่าอยู่ในคาบเดียวกัน เอาคาบสามแล้วกัน นะ สมมติคาบสามมันก็จะเป็น สอง แปด หนึ่ง สอง แปด สอง แล้วก็ สอง แปด สาม แสดงว่า x มันจะมีโปรตอนอยู่ สิบเอ็ด y สิบสอง และ z จะอยู่ที่ สิบสาม ซึ่งทั้งหมดมีขนาดเท่ากัน เราเลยต้องรู้จำนวนโปรตอนด้วย โดยตัวที่มันหลุดง่ายตัวนี้ทั้งหมดเป็นโลหะหมู่หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นเกิดการจ่ายปะ โดยตัวที่เกิดการจ่ายง่ายที่สุดต้องเป็นตัวที่มีโปรตอนต่ำที่สุด มันเลยหลุดง่าย ใช่ไหม ดังนั้นความว่องไวในการเกิดคือ x จะมาก่อน มี สิบเอ็ด นะแล้วค่อย y แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้าย นะ
ดูดลบแล้วลืมหมด
อ่ะทีนี้มาดูข้อที่แปด ฮึบ อ่ะ ธาตุในตารางธาตุเรียงลำดับจุดเดือดของธาตุแต่ละตัวยังไงนะ อ่ะ จดบรรทัดแรกก่อน อ่ะ ดูจากไหน ดูจากชนิด ของพันธะ เดี๋ยวเราแบ่งประเภทด้านล่างนะ อันนี้จดไปก่อนหลักการของมันคือ ดูจากชนิดของพันธะ ใช่ปะ พันธะแข็งแรง พันธะคือแรงยึดเหนี่ยวอะนะ พันธะแข็งแรงเท่ากับมีจุดเดือดที่ย่อ บี พี นะ boiling point บี พี ขี้เกียจเขียน ถ้าพันธะแข็งแรงแสดงว่ามีจุดเดือดที่สูงขึ้น ซึ่งเราจะสามารถแบ่งธาตุตามตารางธาตุตามชนิดพันธะเนี่ย ได้ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน นะ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไอ้แต่ละกลุ่มอ่ะมันดันมีวิธีการของมันเอง แสดงว่ามันจะถูกแบ่งเป็น แปดจุดหนึ่งจุดสอง และจุดสาม มี สาม กลุ่มย่อย เห็นปะ โดยการที่เราแบ่งคืองี้ ดูตารางด้านล่างนะ มันจะแบ่งกลุ่มธาตุโลหะก่อน คือด้านซ้าย เห็นปะ และกลุ่มธาตุอโลหะ คือด้านขวา จากนั้นมันจะมีกลุ่มที่สาม คือตรงกลาง ตรงคาร์บอน เห็นปะ แกแบ่งกลุ่มก่อน ขีดแบ่งเลยก็คือหมู่หนึ่ง สอง สามเป็นกลุ่มโลหะข้อแรก สองคืออะโลหะด้านขวา เห็นปะเป็นหมู่ห้า หก เจ็ด แปดและตรงกลางคือหมู่สี่เป็นคาร์บอนมันจะเป็นกลุ่มที่สาม นะ ทีนี้มาดูทีละกลุ่มจดกลุ่มแรกก่อนกลุ่มโลหะนะ กลุ่มธาตุโลหะนะ มีจุดเดือดสูง เอ่อเหมือนโลหะทั่วไปอะใช่ปะโลหะเหล็กสังกะสีอันนั้นกลุ่มจุดเดือดสูงตามปกติของมันอยู่แล้ว ทีนี้ รู้ละว่าโลหะชั้นสูงแน่ๆแต่ถ้าเราเปรียบเทียบสองตัวที่เป็นโลหะเหมือนกันเอาใหม่นะ ตอนนี้เราแบ่งเป็นสามกลุ่มหนึ่ง สอง สามใช่ปะ มันจะมีแนวโน้มที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเราแยกกลุ่มได้มันจะเทียบข้ามกลุ่มกันได้เลยแต่ที่เราจะจดต่อไปคืออยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะแกมีโลหะสองตัวใช่มันสูงทั้งคู่นั่นแหละแต่ตัวไหนสูงกว่า นะวิธีการดูทำงี้โลหะมีจุดเดือดสูงและสูงมากขึ้น เมื่อ ขนาดเล็กลง แนวโน้มจุดเดือดของโลหะคือตามขนาด ยิ่งขนาดเล็กแสดงว่าจุดเดือดจะสูงขึ้น ดูด้านล่าง ตรงด้านล่างนะ กลุ่มของโลหะตรงนี้ก่อนนะพี่ดูตรงนี้นะ เห็นปะ ขนาดนะ บนกับล่างดูบนล่างก่อน บนกับล่างด้านล่างระดับชั้นมันเยอะขนาดใหญ่ ด้านบนระดับชั้นน้อยกว่าขนาดจะเล็กลง เห็นปะ แสดงว่าด้านล่างไหมจุดเดือดต่ำด้านบนเพิ่มขึ้นมา บนล่างแล้วนะต่อมาซ้ายกับขวา ด้านซ้ายโปรตอนน้อยขนาดใหญ่ ด้านขวาไล่มาเรื่อยๆโปรตอนมากขึ้นขนาดเล็กลง เห็นปะแสดงว่าจากซ้ายไปขวา ด้านซ้ายจะต่ำกว่าด้านขวาจะพุ่งสูง เห็นไหม เอาใหม่นะแบ่งกลุ่มก่อนกลุ่มโลหะจุดเดือดจะสูงก่อนใช่ปะแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นโลหะเหมือนกันเราดูจากขนาดเอาเล็กๆเข้าไว้ ใช่ปะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องดูขนาดเป็น นะ กลุ่มแรกไปแล้วนะต่อมากลุ่มที่สองกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มอะโลหะส่วนชนิดพันธะอันนี้ช่างมันไม่เป็นไรไม่ต้องรู้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก่อนไปเรียนเรื่องพันธะตอนหลังกลางภาคเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ช่างมัน เอาเป็นว่ากลุ่มธาตุอะโลหะนะกลุ่มนี้จะมีจุดเดือดที่ต่ำ ดังนั้นถ้ามันแยกกลุ่มกันโลหะมาก่อนอะโลหะมาทีหลัง โอเคปะแต่เหมือนเดิมถ้าเราดันมีสองตัวที่เป็นอะโลหะเหมือนกัน ในกลุ่มเดียวกันเองนะ อ่ะจดต่อเนาะมีจุดเดือดต่ำใช่ปะและ สูงมากขึ้นเมื่อ อยากได้สูงสูงทำยังไง สูงมากขึ้นเมื่อขนาดใหญ่ขึ้น ใช่ปะ แต่ทีเนี้ยสำหรับอโลหะเนาะอโลหะขนาดอะมันดูยากนิดนึงเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันจะมีสูตรด้านล่างแป๊บหนึ่งทีนี้วงเล็บต่อก่อน ใช่ปะ ทีนี้ขนาดเดี๋ยวเราจะต่อด้านล่างนะว่าขนาดมันจะดูไม่ออก คือเราจะดูจากจดต่อนะ ดูจากสิ่งที่เราเรียกว่ามวลโมเลกุลแทน จดไปก่อน อะโลหะด้านขวา เป็นกลุ่มที่จุดเดือดต่ำก่อน แต่ถ้ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเองโดยหลักการเราดูตามขนาด แต่ขนาดเดี๋ยวจะพูดต่อว่าทำไมมันดูยากใช่ปะเราจะไม่ดูขนาดเราจะดูตัวเลขนะซึ่งเราเรียกว่ามวลโมเลกุลมวลโมเลกุลคือเอามวลอะตอมเลขมวลด้านหลังมาบวกกัน นะเดี๋ยวดูนะทีนี้มาดูเรื่องของด้านอโลหะ หมู่ห้า หก เจ็ดและแปด คือเช่นธาตุออกซิเจนออกซิเจนที่เราหายใจอยู่ทุกวันมันไม่ได้อยู่ในรูป O เดี่ยวมันจะอยู่ในรูป O ห้อยสอง ดังนั้นแสดงว่าเวลาเราคิดตัวเลข เราจะเราคิดมวลโมเลกุลแทนขนาดแล้วนะ เวลาคิดตัวเลขตรงออกซิเจน O เลขมวลมันคือสิบหกแต่เราต้องบวกสองตัวเป็นสามสิบสอง เห็นปะ ต่อมาตัวอื่นมีอะไรบ้าง N ห้อยสอง O สอง F สอง ฟอสฟอรัสไม่อยู่ในรูปอะตอมเดี่ยวอยู่ในรูป P ห้อยสี่ กำมะถัน S ห้อยแปดและคลอรีน Cl ห้อยสอง ดังนั้นตัวเนี้ยเวลาดูขนาดมันเลยดูไม่ค่อยออก เห็นปะเพราะมันไม่ใช่เป็นอะตอมเดี่ยวเราดูบนล่างซ้ายขวาไม่ได้แล้วเวลาดูดูจากตัวเลขมวลโมเลกุลแทนคือเอาเลขมวลมาบวกกัน เห็นปะ นะอ่ะพี่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไม่ดูตามนี้นะดูนะ ถ้าสมมติพี่บอกว่าเราเทียบระหว่างซัลเฟอร์กับคลอรีน ถ้าเราไม่รู้สูตรเกิดอะไรขึ้น ซัลเฟอร์เลขมวลมันสามสิบสองคลอรีนมัน สามสิบห้าจุดห้า แสดงว่าถ้าดูแค่นี้คลอรีนมันต้องสูงกว่า แต่มันผิด ตรงที่ว่า สูตรของซัลเฟอร์มันคือ S ห้อยแปด Cl มันแค่ Cl ห้อยสอง เวลาคิดตัวเลขในการเทียบ ซัลเฟอร์สามสิบสองคูณแปดได้สองห้าหก Cl สามสิบห้าจุดห้าคูณสองมันได้แค่เจ็ดสิบเอ็ดแสดงว่าจริงๆแล้วซัลเฟอร์มันจะมากกว่า ต่อมากลุ่มที่สามอ่ะยังไม่หมด กลุ่มที่สามคือกลุ่มตรงกลางซึ่งส่วนใหญ่เราจะเจอคาร์บอน คาร์บอนตามธรรมชาติเราเจอในรูปเพชรกับแกรไฟต์ซึ่งจุดเดือดมันสูง เห็นปะ นะดังนั้นกลุ่มที่สามมันจะเป็นกลุ่มที่ มีจุดเดือดสูง เห็นปะวงเล็บ เทียบได้กับโลหะ นะแสดงว่าคาร์บอนเป็นอะโลหะก็จริงแต่เราเจอคาร์บอนปั๊บเราจะจัดอยู่ในกลุ่มจุดเดือดสูงก่อน เห็นปะมันคือกลุ่มที่สาม ทันไหม อ่ะเอาใหม่สรุปอีกรอบ ตั้งแต่แรกเลยแล้วกัน มา ขนาดอะตอมดูเลยนะ อ่ะขอบนล่างซ้ายขวาขนาดอะตอมบนล่างอันไหนใหญ่ ล่าง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อ๋อใหญ่ใหญ่อ๋อใหญ่ คิดว่าถามว่าเยอะไงถามว่า
เอาใหม่ขนาดอะตอมเราดูจากการจัดเรียงอิเล็กตรอน บนล่างด้านล่างเยอะใหญ่กว่า โอเคปะด้านบนชั้นน้อยเลยขนาดเล็ก ซ้ายขวาซ้ายขวาในบรรทัดเดียวกันนะ อย่าเปิดกลับไปดูนะ อันไหนใหญ่ ใหญ่ ซ้ายโปรตอนน้อยขนาดใหญ่กว่าโอเคปะ สองขนาดไอออน มีวิธีเดียวจัดเรียงอิเล็กตรอน แล้วดูขั้นตอนแรกดูระดับชั้น ชั้นเยอะขนาดใหญ่ชั้นน้อยขนาดเล็ก ถ้าชั้นเดียวกันดูที่ไอออนลบกลางบวก โอเคปะ สองแล้วนะ สาม สี่ ห้าข้อสามข้อสี่ข้อห้าคือพลังงาน E N I E E A อะโลหะสูงโลหะต่ำแล้วดูใกล้ฟลูออรีนใช่ปะแล้วระวังข้อยกเว้นของ ไอ อี ที่เมื่อกี้เรามีอยู่ข้อหนึ่งใช่ปะสอง สาม ห้า หก แล้ว อี เอ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยออก อี เอ มาชอบสองอันแรกนะแต่ อี เอ ก็นิดนึงสอง ห้าต่ำ ห้าข้อแล้วนะข้อหกคือข้ออะไรวะ อ๋อความเป็นโลหะ ความเป็นโลหะคือการจ่ายอิเล็กตรอน ดูจากขนาดเอาขนาดใหญ่จ่ายง่าย แต่ถ้าขนาดดันชั้นเดียวกันดูที่จำนวนโปรตอน โปรตอนน้อยๆจะหลุดง่ายกว่าดูอิเล็กตรอนหลุด เราข้ออะไรนะนะหกข้อเจ็ดดูจากความว่องไวใช่ปะข้อเจ็ดความว่องไวซึ่งมันจะแบ่งเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสอง โลหะจ่ายอะโลหะรับมันจะแยกกัน นะ ลองดูตามนะอันนี้เพิ่งพูดไปจึงไม่ออกเปิดกลับไปดูถ้าเป็นโลหะโลหะดูการจ่ายอิเล็กตรอนแสดงว่าเราเอาขนาดใหญ่ๆแต่ถ้าขนาดเดียวกันดูที่โปรตอนน้อยๆจะได้หลุดง่าย ถ้าเป็นอะโลหะ รับอิเล็กตรอนเอาขนาดเล็กๆและโปรตอนเยอะๆจะได้ดูดอิเล็กตรอนได้ดี เห็นปะและข้อสุดท้ายคือเรื่องของจุดเดือดเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มก็คือตามนี้โลหะจุดเดือดสูงกับตรงกลางคาร์บอนจุดเดือดสูงเห็นปะ โดยโลหะนะโลหะนะโลหะเราเอาขนาดเล็กๆจะยิ่งสูงขึ้น ส่วนอะโลหะกลุ่มที่สาม มันมีจุดเดือดต่ำตั้งแต่แรกแต่ถ้าดันกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันเราดูจากการเอามวลอะตอมบวกกันซึ่งตัวนี้เราจำเป็นต้องรู้สูตรมันด้วย โอเคปะนะอันนี้คือการเปรียบเทียบแนวโน้มทั้งหมดที่เป็นหัวข้อนี้นะอ่ะถ้างั้นดูจากเวลาเดี๋ยวพี่ขอข้อสองข้อสุดท้ายแล้วเสร็จแล้วกลับบ้านกันมา อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาหาสามตัวก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทำช้อยอีกทีนะอ่ะมาดูก่อนธาตุ X เขาบอกเลขมวลกับนิวตรอนมาให้ซึ่งเราสามารถหาธาตุได้จากโปรตอนถูกปะ โดยเลขมวลมันคือโปรกับนิวรวมกัน แสดงว่านิวเอาไปแล้วสิบสองหักลบเลยแสดงว่าโปรตอนตัวนี้เป็นสิบเอ็ด หมายความว่าธาตุ X สิบเอ็ด ก็น่าจะต้องหาหมู่หาคาบให้มันเนาะ สอง แปด หนึ่งหมู่หนึ่งคาบสาม Y จัดเรียงเวเลนซ์คือชั้นนอกสุดแล้วนั่นคือ คาบอ่านได้เลยคาบสาม เขาให้เวเลนซ์มาแล้วแล้วมันคือสองกับห้าหมายความว่าคาบสามหมู่เจ็ดหรือสิบเจ็ดนั่นเองหมู่เจ็ดก็ได้ เห็นไหมต่อมาตัวสุดท้ายอยู่คาบสามให้พลังงาน ionization ตัวนี้ไม่ได้ให้มาเป็นตัวเลข เราให้มาเป็นว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นทีนี้เห็นอะไรไหมมันจะมีระหว่างสามกับสี่ที่มีเครื่องหมายน้อยกว่าอยู่สองอันตัดช่วงนี้ มองเห็นแบบเรา บางข้อมันก็ไม่ให้มาเป็นตัวเลขบางข้อก็กำหนดมาเป็นแบบเนี้ย เห็นปะ อันอื่นอ่ะมันจะมีเครื่องหมายน้อยกว่าอยู่อันเดียวเห็นปะแสดงว่าอยู่ชั้นเดียวกัน ทีเนี้ยพอมันมีสองอันแสดงว่าเราข้ามระดับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันมี สามเวเลนซ์อิเล็กตรอนนั่นเองแสดงว่าตัวนี้คาบสามโจทย์บอกมาแล้วหมายความว่าก็คือคาบสามหมู่สามหรือก็คือหมู่สิบสามนั่นแหละ แสดงว่าทั้งหมดอยู่ในคาบเดียวกัน เห็นปะแต่แค่ต่างหมู่เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็เรียงลำดับแล้วก็หาคำตอบได้ อ่ะถ้าใครยังดูไม่คล่องก็บรรจุในตารางธาตุวาดคร่าวๆขึ้นมา ถ้าใครดูได้แล้วแกก็เรียงไปได้เลยนะ x หมู่หนึ่งใส่ x ไปก่อน z อยู่หมู่สามแล้ว y ก็จะอยู่ขวาสุดประมาณนี้กะกะเอาไม่ต้องวาดสวย เห็นปะแล้วหาคำตอบ เห็นไหม อ่ะข้อนี้มาดูกัน ใครได้คำตอบแล้วข้อนี้ตอบข้อ
ไก่
เราได้ข้ออ่ะข้อนี้เราตอบข้อกอไก่ เห็นปะเฮ้ยนิดนึง ข้ออื่นพี่ว่าได้ละทีนี้ขอดูข้ององูนิดนึงข้อจุดเดือดเห็นปะเฮ้ยแป๊บนึงดิ x X กับ Z มันคือกลุ่มธาตุของโลหะ ดังนั้น X กับ Z มันจะมาก่อนโอเคปะแต่ Z มันจะมีขนาดที่เล็กกว่าโอเคปะมันอยู่ด้านขวา แสดงว่าตรงนี้มันก็เลยผิด เพราะฉะนั้น Z ต้องมาก่อนแล้วเป็น X ส่วน Y เป็นอะโลหะ มันก็เลยอยู่เป็นตัวสุดท้ายโอเคปะข้อนี้ผิดตรงนี้นะ ส่วนข้ออื่นก็ไปดูไอออน ไปนั่งจัดเรียงลองดูเอานะ แล้วก็ค่า อี เอ็น เห็นปะนะ
ระหว่างระหว่างพี่เต้
ได้ไหมนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
เอด้วยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคุณนาย
มา